ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงสะสมตัว เมื่อจำนวนที่เจ้ามือถือครองอยู่นั้นทะลุ 2.8 แสนล้านดอลลาร์แล้ว Bitcoin อยู่ในระยะสะสมตัวหรือ accumulation phase อย่างหนัก เตรียมเข้าสู่ระยะขึ้นเนื่องจากตอนนี้มีวาฬถือครอง Bitcoin มากกว่า 2.8 แสนล้านดอลลาร์ นับจากที่มีอยู่ใน on-chain นักวิเคราะห์ข้อมูล on-chain ที่โด่งดังเปิดเผยว่า Bitcoin กำลังมาถึงช่วงการสะสมมูลค่าครั้งใหญ่ ในขณะนี้มีการถือครอง Bitcoin มูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ ล่าสุดผู้เชี่ยวชาญจาก Blockware Intelligence นายวิลเลียม เคลเมนต์ กล่าวว่าแม้ว่าจะมีการผันผวนของราคาของ Bitcoin แต่ก็มีผู้เข้าซื้อและถือ Bitcoin ในอัตราที่ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ภายใต้พื้นผิวของกราฟนั้นมีการบอกถึงระยะสะสมหรือว่าระยะ accumulation phase ที่หนักแน่นอยู่ใน on-chain การไหลออกของ Bitcoin ออกนอกเว็บกระดานเทรดคริปโตได้เพิ่มขึ้นถึงอัตราที่เกิดขึ้นเพียงแค่ 3 ครั้งในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin หลังจากมีนาคม 2020 ธันวาคม 2020 ส่วนใหญ่เป็น G Bitcoin และกันยายน 2021 พร้อมกับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของ Bitcoin จากกระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัล นักวิเคราะห์นายเคลเมนต์เน้นว่าวาฬกำลังนำหน้าซื้อไปก่อนและส่วนใหญ่ถือ Bitcoin ไว้เกือบทั้งปี สัปดาห์นี้ได้เห็นการถือครองของวาฬเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคม แสดงการเพิ่มขึ้นของอุปทานที่มีมากกว่า 1,000 Bitcoin ตรวจสอบจาก on-chain เช่นในเว็บกระดานเทรดคริปโต เมื่อมองไปที่กราฟของนายเคลเมนต์ วานถือ Bitcoin ไว้มากกว่า 6.95 ล้าน ใน Bitcoin มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 2.8 แสนล้านดอลลาร์ ณ เวลาที่เขียน นักวิเคราะห์คลีเมนต์ยังเน้นไปที่ตัวชี้วัด on-chain ที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของผู้เข้ามาในตลาดที่ยึดมั่นใน Bitcoin ของพวกเขา ตามที่นักวิเคราะห์รายงาน อุปทานของ Bitcoin ที่ไม่มีใครแตะต้องอย่างน้อย1ปี อยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ การวัดพฤติกรรมการถือครองอีกวิธีหนึ่งคือ การดูปริมาณการใช้งานอยู่ครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้ว เป็นการวัดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ณ สัปดาห์นี้พุ่งสูงสุดตลอดกาล คือ 63.7% ของอุปทานของ Bitcoin ที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายมาน้อย1ปี แม้จะมีอุปทานที่มีอยู่ของ Bitcoin ลดลง แต่นายเคลเมนต์กล่าวว่า Bitcoin อยู่ในที่ที่ไม่ถูกควบคุมโดยผู้ใด ตามที่นักวิเคราะห์เห็น เขาเห็นการลงทุนใน Bitcoin ในมูลค่าช่วงต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์ และสูงกว่า 47,000 ดอลลาร์ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากสยามบล็อกเชน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ